KM14 น้ำฝน ณัฐริกาเนื่องวงษา มิสแกรนด์หอการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เต็มไปด้วยร่องรอยอารยธรรม ตระการตาไปด้วยศิลปวัฒนธรรม ที่สอดแทรกความงดงามอันน่าอัศจรรย์ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ฝนอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนั่นก็คือ พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์หรือหลายๆ คนอาจจะรู้จักในชื่อของหอศิลป์นั่นเองค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณศาลากลางเก่าของจังหวัดกาฬสินธุ์สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางโบราณคดี ประวัติความเป็นมาของเมืองกาฬสินธุ์รวมถึงของดีของเมืองกาฬสินธุ์ซึ่งมีทั้งงานจิตรกรรมและสถาปัตยกรรม รวมถึงผ้าแพรวา ศิลปะหัตถกรรมทำมืออันเลื่องชื่อ ที่สื่อถึงจังหวัดกาฬสินธุ์ได้อย่างงดงาม ซึ่งเป็นความภูมิใจของชาติพันธุ์เรา ร่องรอยอารยธรรมมากกว่า พันหกร้อย ปี ที่พวกเราชาวเมืองน้ำดำ อยากจะเชิญทุกท่านมาสัมผัสว่า ใจเรานั้นใสสะอาดดุจน้ำในลำปาวที่ใสจนมองเห็นพื้นดิน